รีวิวเครื่องม้วนผม MyDaerie รุ่น Lavender วิธีใช้ง่ายมากจากกดปุ่มเปิดหนึ่งครั้งเพื่อเปิดเครื่อง จากนั้นกดปุ่มเล็กเพื่อเลื่อนอุณหภูมิตามที่ต้องการได้เลย จากนั้นกดปุ่มเปิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อเลื่อนตำแหน่งการตั้งค่าเป็นเวลาที่เราจะให้ผมอยู่กับแกนร้อนค่ะ เราเลือกได้ว่าจะเอาลอนหมุนออกหรือหมุนเข้า จากการเลือกปุ่มกดซ้ายขวาไม่ต้องง้อมือหมุนเลยค่ะ และจะมีเสียงเตือนด้วยเมื่อถึงเวลาที่กำหนดค่ะ ตัวเครื่องมีคริสตัลกันความร้อน หมดกังวลเรื่องอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะกับมือเก่าหรือมือใหม่ ใครๆก็เคยโดนแกนนาบหน้ามาก่อนใช่ไหมล่ะ ได้ลอนผมเด้งแต่ดูธรรมชาติ ผมสั้นการม้วนผมใครๆก็กลัวแก่ใช่ไหมล่ะ แต่เครื่องม้วนผมของ MyDaerie รุ่น Lavender เนี้ย ทั้งใช้ง่ายได้ลอนเด้ง แถมลอนดูธรรมชาติ เข้าหน้าเข้าผมสุดๆ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ได้ผมลอนสวยเด้ง พร้อมออกไปเที่ยวคาเฟ่เก๋ๆแล้วใครจะคิดว่าวัย สี่สิบเอ็ด ปีม้วนผมออกมาแล้วได้ลอนเด้งดูเด็กแบบนี้ ใครสนใจปักหมุดให้แล้วนะทุกคน ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย